ขอเชิญชวนผู้มีใบผู้มีบุญ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์โลก และสันติสุขภายใน เพื่อสันติภาพภายนอก ด้วยการนั่งสมาธิ และส่งภาพ เพื่อรวบรวมเป็น สถิติภาพคนนั่งสมาธิ มากที่สุดในโลก หนึ่งล้านคน ซึ่งมีหลักเกณฑ์ดังนี้คือ เป็นภาพนั่งสมาธิ แบบเต็มตัว ด้วยชุดสุภาพ ไม่ต้องระบุชื่อและนามสกุลลงในภาพ โดยส่งได้ หนึ่งท่านต่อหนึ่งภาพ เริ่มกิจกรรมได้ตั้งแต่ วันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น แห่งสันติสุขภายใน ไปจนถึงวันสมาธิโลก หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นสัญญาณ แห่งสันติภาพโลกที่แท้จริง โดยส่งไฟล์ภาพได้ที่ เว็บไซต์ meditation photo dot com ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป